พรีวิวแกะกล่องกันนะครับกับ P-Bandai RG หนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ Zaku Two ของชินมัตสึนากะนะครับซึ่งตัวนี้เป็นแบบ High Mobility นะครับมาดูที่กล่องกันก่อนนะครับ กล่องจะขนาดใหญ่กว่ากล่อง RG ปกติเล็กน้อยนะครับเปิดกล่องออกมานะครับของก็ไม่ได้ล้นกล่องมากนะครับพอดีพอดีกับกล่องนะตัวนี้มีโครงในสำเร็จนะครับ ก็โครงในสำเร็จอันเดียวกับ Zaku Two นะครับ แล้วก็เป็นออกสีดำๆนะครับ สีหลักของตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ลวดลายต่างๆนะครับ ร่องต่างๆเนี่ยก็ลึกคมชัดนะครับ ตามสไตล์ RG เลย ผู้สีที่เอามาตัดนะครับ ก็จะเป็นออกสีเทาๆนะครับ และก็จะมีในบางส่วนนะครับที่จะออกเป็นสีแบบเทาๆเข้มดำๆเลยนะครับ และแน่นอนนะครับว่าเป็น RG Zaku Two นะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนสปริงนะครับ กับตัวชิ้นส่วนลูกปัดนะครับมาให้ร้อยด้วยนะ สำหรับคู่มือนะครับเป็นคู่มือของตัวของมันเองเลยนะครับ เป็นชินมัตสึนากะซาคูทูนะครับ แผงมีทั้งหมด สิบสี่ แผงนะครับ แล้วก็ใช้ชิ้นส่วนนะครับ ค่อนข้างจะหมดนะครับ มีไม่ใช้เนี่ยไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะครับ ลวดลายต่างๆที่ติดนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีลายเล็กๆ เยอะเลย ลวดลายที่ให้มานะครับ เป็นสติกเกอร์ใสนะครับ พรีวิวแกะกล่องนะครับของ Zaku Two ชินมัตสึนากะในเกรด RG ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าผมต่อเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันกันอีกทีนะครับ